ในภาพก็เป็นภาพเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ผัวดิฉันสอบได้ตำรวจค่ะ ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดจนหัวซักหัวคว่ำค่ะ ไปก็ไปแต่ตี 5 กลับมาตี 2 อ่อนแอแล จักสิเฮ็ดจั่งใดก็บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
มีพัสดุมาส่งครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่ 1599 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พัสดุของคุณอิสริยพลครับ
อ๋อ ของผัวดิฉันเองค่ะ แหม อีคุณสามีตัวดี
เจ๊เก็บเงินไว้ปลายทางด้วยนะครับ 900 บาท
เท่าไหร่นะคะ
900 บาทครับ
900 บาท อ่ะ เจ๊ใจดี คนส่งหล่อ ไม่ต้องทอนนะคะ
เซ็นชื่อด้วยครับ
เอ๊ะ มันสั่งอะไรของมันมาวะ ฉันในฐานะภรรยา ถ้าจะดูก็ไม่ผิด งั้นดูเองละกัน เหลือเกิน วะ อะไรเนี่ย ถุงน่องลายตาข่าย เอามาทำไมวะ อะไรอีก วะ ไปแล้ว อะไรเนี่ย ว้าว เดี๋ยวขอไปอาบน้ำ ปะแป้งแต่งตัวฉวีวรรณก่อนนะคะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ขาวผ่อง พี่ไม่เคยดูแลเธอเลยนะเนี่ย
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบเนี้ย
อ้าว ก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ชอบ ขอบคุณนะ แต่เอ๊ะ เธอไปเอาชุดนี้มาจากไหนอะ
ก็วันนี้มีพัสดุมาส่ง เป็นชื่อคุณ ฉันก็เลยรับไว้
จ่ายเงินปลายทางหรือเปล่า
ใช่ ฉันจ่ายไปแล้วตั้ง 900
ทำไมเธอไม่ดูเว็บ PCT Police มาก่อน เขาเพิ่งเตือนมาเมื่อกี้
แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ ก็ได้จ่ายไปแล้วอะ
ก็เนี่ย นี่ไง วิธีหากินของมิจฉาชีพ มีพัสดุมาส่ง คุณก็ควรจะสอบถามเขาให้ดีก่อนว่าได้สั่งมาจริงไหม หรือถ้าหากท่านเคยมีปัญหานี้ โปรดแจ้งมาที่ 1599 หรือ 0818663000 และ www.pct.police.go.th ทุกปัญหาของท่านจะได้รับการแก้ไขแน่นอนครับ โอ้
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราผลิตคลิปเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาเผยแพร่กันอีกนะครับ และพบกับคลิปใหม่ล่าสุดของเราได้ที่มุมล่างซ้าย และคลิปที่น่าสนใจได้ที่มุมล่างขวานี้นะครับ